ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้ปปชนะครับตั้งคำถามฆ่าตัวเองชัดๆนะครับก็ตามนะครับข้อมูลนะครับที่มีข่าวในโลกโซเชียลโอ้โหมีการพูดถึงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยก็คือว่าทางปปชได้โพสต์นะครับข้อความระบุว่าสร้างสังคมให้โปร่งใสไร้การทุจริตต้องเริ่มต้นจากอะไรโอ้โหเรียกว่าวันนี้นะครับเพจนะ Facebook ของปปชเองได้มีการมาโพสต์ข้อความแบบนี้เอาไว้ว่าสร้างสังคมให้โปร่งใสไร้การทุจริตต้องเริ่มต้นจากอะไรเป็นเหมือนกับคำถามนะครับเป็นเหมือนกับคำถามถามประชาชนทั่วไปครับว่าเฮ้ยนะครับการที่เริ่มต้นการไม่ทุจริตเริ่มต้นจากอะไรซึ่งแน่นอนครับประชาชนก็จัดให้แบบสะสมจนต้องปิดคอมเมนต์ไปเลยครับเพราะเป็นเอกฉันท์คำเดียวเลยครับก็คือบางคนก็ออกมาบอกว่าเริ่มต้นจากปปชก่อนเลยครับเริ่มต้นจากนาฬิกาเพื่อนก่อนครับเริ่มต้นจากตัวเองก่อนครับบางคนก็บอกว่าให้เอากระจก ส่องตัวเองโอ้โหงานนี้บอกเลยครับว่าแนวทางเดียวกันเลยครับก็คือวันนี้นะครับสำหรับผมมุมมองสำหรับผมนะครับถ้าปปชนะครับจะถามว่านะครับสังคมโปร่งใสเนี่ย ไร้การทุจริตเริ่มต้นจากอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับผมเริ่มต้นจากองค์กรของคุณก่อนครับปรับปรุงองค์กรของคุณก่อนครับทำองค์กรของคุณครับให้โปร่งใสนะครับให้ไร้การทุจริตก่อนครับเพราะว่าองค์กรของปปชตอนนี้สำหรับมุมมองของประชาชนผมพูดในฐานะผมเป็นประชาชนคนหนึ่งมุมมองสำหรับประชาชนอย่างผมนะครับองค์กรปปชไม่โปร่งใสทุจริตในองค์กรปปชเพียบนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับและที่สำคัญทำงานอย่างล่าช้าทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะครับปล่อยให้คดีความเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับหมดอายุความไม่รู้กี่คดีมากกว่า50คดีบางคดีนะครับที่ออกมาเช่นนาฬิกายืมเพื่อนของบิ๊กป้อมหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นที่นะครับเรียกว่าตั้งข้อสังเกตเป็นตั้งคำถามเลย ว่าเฮ้ยปปชนะครับตรวจสอบแบบนี้ได้ไงทำแบบนี้ได้ไงโปร่งใสหรือเปล่าและวันนี้นะครับปปชคำว่าองค์กรอิสระของปปชเนี่ยก็คืออิสระจากประชาชน ประชาชนตรวจสอบไม่ได้ นะประชาชนตรวจสอบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ครับองค์กรอิสระอย่างปปชเอาไว้เพื่อช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองหรือเปล่าช่วยพวกตัวเองหรือเปล่าช่วยคนของตัวเองหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมข้องใจเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะถามนะครับว่านะครับสร้างสังคมเนี่ยให้โปร่งใสไร้การทุจริตต้องเริ่มจากอะไรถ้ามุมมองสำหรับผมเริ่มต้นอันดับแรกคือยุบองค์กรปปชไปซะ ยุบองค์กรปปชไปซะนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะลดนะครับองค์กรที่มันทุจริตไม่โปร่งใสนะครับองค์กรที่มีการคอร์รัปชันออกไปได้1องค์กร หรือยุบองค์กรอิสระทั้งหมดออกไปอันเนี้ยผมบอกเลยครับว่าเท่ากับว่าวันนี้ยุบองค์กรอิสระออกไปทั้งหมดเนี่ยนะครับเท่ากับว่าวันนี้ยุบองค์กรที่มีการอาจจะมีการทุจริตไม่โปร่งใสแน่นอนนะครับและก็เป็นที่กังขาของประชาชนเนี่ยได้เยอะเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าจะถามอย่างชัดๆว่าสร้างสังคมให้โปร่งใสไร้การทุจริตเริ่มต้นจากอะไรทำมุมมองสำหรับผมเริ่มต้นจากยุบปปช.ยุบหน่วยงานของปปช.ออกไป นะหลังจากนั้นยุบองค์กรอิสระทั้งหมดออกไปไม่ต้องมีนั่นแหละครับคือการสร้างสังคมนะครับ ให้โปร่งใสไร้การทุจริตนะครับ อันดับแรกเลย จากใจประชาชนคนหนึ่งครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ